<laughs> ได้ฆ่าคนแล้วว่าย
อยู่ด้วยกันครับมันยังแยกกันเล่นอยู่เลยครับ อะไร ว่าไงครับ
คืนไง
สวัสดีครับ
เอ้า สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
ไปไปคนเดียวระวังตายนะ อย่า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 
อ่าถั่วเหลืองปาดต่อหน้าผมเลยครับ
จริงเปล่า
แน่ใจเหรอพี่
ไม่ใช่ว่าคุณฆ่าเองโหวตเองเหรอครับ
จริงไม่ไม่ไม่จริงครับจริงครับ
พี่ทำไมหนูเห็นพี่เดินมาหาพวกหนูแล้วพี่ก็เดินกลับไปแล้วก็โหวตอ่ะ
คือจังหวะนั้นอ่ะคือเขากลับมาปาดแล้วจังหวะแล้วพอเขาเห็นผมเดินลงมาเขาก็จะโหวตเองเลยประมาณนั้น คือแบบเขากลับเขากลับเขาเห็นผมเดินกลับมาแล้วก็เลยแบบโหวตเองเลย
มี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 สารเตี้ยไหมอ่ะ
ไม่ไม่ถ้าเป็นสารเตี้ยเขาปาดเขาต้องโหวตแล้ว
เชื่อเชื่อไหมว่าเป็นสีดำอ่ะถ้าถ้าเกิดไม่ใช่สีดำนะผมผมให้คุณอ่ะไปอมขี้แล้วบ้วนใส่หน้าผมได้เลย
คือผม
เชื่อเชื่อได้เชื่อผมได้
ไม่เราเราเรา
เอาจริงผมสัญญาด้วยเกียรติของลูกเสือเลยถึงผมจะไม่ใช่ลูกเสือก็เถอะ
เหลืองก่อนแล้วเราค่อยแล้วเราค่อยเอาพี่ดำไหม
เฮ้ยเขาอาจจะเดินสะดุดล้มก็ได้ใครจะไปรู้อ่ะตรงนั้นมันมีเอ่อ คือผมจะเล่าเป็นฉากๆให้ฟังนะคือแบบจังหวะที่ผมเดินลงมาแล้วผมออกไปทางซ้ายเนี่ยเขายืนอยู่ตรงกลางทีนี้เขาแบบ กำลังหันข้างแล้วสะดุดสะดุดก้อนหินแถวนั้นล้มพอดีอ่ะ
ตอนแรกอะผมว่าจะโหวตสีดำนะแต่แต่แต่พอสีเหลืองพูดแบบนี้ผมว่าโหวต
ไม่ไม่จะคิดได้ไงวะเนี่ย
เฮ้ยผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ปาดต่อหน้าผมอ่ะ
คุณถั่วเหลือง
สีน้ำเงินโดนปาร์ตี้นะครับ
จอนจอนจัดโดนปาร์ตี้
เอาล่ะศพต่อไปเป็นใครดีนะ สวัสดี ทำอะไรอ่ะเรา <laughs> กูเฝ้ากูเฝ้าเอาดิใครมามึงตาย สวัสดี ทำไรอ่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> กูไม่ได้ฆ่า
ใครเดินขึ้นมาจากห้องเรียน
เมื่อกี้คุณครูแค่วิ่งสวนลงไปนะคุณสมหญิง
พี่ถั่วเหลืองคนน่ากลัวเลย
เห็นสมหญิงวิ่งสวนลงไปใช่ปะ
ใช่ผมว่าใช่เลยชัดเจนอ่ะโหวตเลย โหวตชมพูครับชมพูเชื่อผมผมอยู่กับสีเหลืองตลอดเขาเป็นคนดี
ก็พี่เป็นสีเหลือง
พี่ พี่อยู่กับตัวเองอ่ะ
อีกทีนึงดิอีกทีนึงดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเราเจอกันที่ห้องกระดิ่งนะ
ครับว่าไงครับสุดหล่อ
เออผมผม skip นะผมไม่เกี่ยว
ขอบคุณมากครับ
skip แค่สีดำครับ
เฮ้ยไม่จริงหรอก
ดู นั่นแหละปล่อยสีเหลืองทิ้งไว้แล้วสีเหลืองปาดแน่
เฮ้ยผมรักสันติผมไม่ทำร้ายใคร
โอ้โห ปาดต่อหน้าผมขนาดนั้น
ไม่ไม่มีเราตาฝาดไง
ไม่
กดกด replay ได้นะ replay ได้
replay ได้เหรอ
เงียบเงียบนะครับคนจะหลับจะนอนครับ
เอามากดสิรออยู่
ใครจะไปกดอ่ะ
เขาอยากชนะก็ต้องเสียสละกันหน่อยสิ
สีฟ้าน่ะนายสีฟ้าน่ะเริ่มไปกดหน่อยดิ
อันแน่
สีฟ้าเดินไปกดหน่อยดิสีฟ้าเดินกดหน่อยดิ เดินเดินไปกดปุ่มมันหน่อยดิ เนี่ยไอ้
รอจังหวะนี้มานานแล้วผมเป็นผู้ล้างแค้น
แต่เกมไม่จบว่ะ
เขาเขาปาดสี